ห้ามพลาดเด็ดขาดกับรถอเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นท็อป Option เต็มนะครับ สภาพสวยใหม่แบบนี้ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราอยู่กับรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะ ใครที่กำลังอยากได้รถแบบสไตล์ครอบครัว ห้า ที่นั่งนะครับ รถอเนกประสงค์ยอดนิยมต้องรุ่นนี้เลยนะครับ นี่คือ Honda CRV นะครับ บอกได้เลยว่าขายดีมากๆนะครับ เข้าปุ๊บขายปั๊บเลยนะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ตอนเปิดตัวนะครับเคยขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะครับประหยัดได้ถึงเกือบ เจ็ดแสน บาทเลยนะ และใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะ สภาพสวยทั้งภายนอกภายในอุปกรณ์ครบรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีการชนหนักอย่างแน่นอนนะ สภาพแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยนะ หากใครสนใจรถคันนี้นะครับต้องการดูต่อดูรีวิวกันต่อเลยครับผม เรามาเริ่มต้นดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับกับ Honda CRV สองจุดสี่ อี เอส ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับเป็นสีแบบ Dark Blue นะครับหรือว่าสีน้ำเงินเข้มๆแบบกรมท่านะ ฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยชำรุด และก็สภาพสวยมากๆด้วย กระจังหน้านะครับหรือว่า grille pod นะครับตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาแบบนี้โลโก้ S Mark ก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกัน ไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกที่เป็น LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และก็ไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ใช้งานด้วยนะครับมาดูต่อที่สภาพห้องเครื่องกันดีกว่าครับห้องเครื่องนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสภาพแบบนี้นะถือว่าหายากมากๆเลยนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะและที่สำคัญครับฝาครอบเครื่องไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีรอยแตกหักเลยนะเครื่องยนต์ของเขานะครับใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้ามาควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับใช้งานง่าย รวมถึงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และการขับเคลื่อนเป็นแบบ all wheel drive หรือว่าขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full time ด้วยนะ หากใครนะครับที่ต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางท่องเที่ยวคันนี้นะครับกำลังแรงม้าค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดด้วยนะ ใครสนใจรถ เอส ยู วี car ครับต้องรุ่นนี้เลยนะ เพราะว่า Honda CRV เขาขึ้นชื่อในเรื่องของยอดขาย แล้วก็ที่สำคัญครับ service กันที่ไหนก็ได้อะไรก็หาง่ายด้วยครับมาชมต่อที่ล้อแม็กกันเลยนะครับอันนี้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับลายเดิมจากโรงงานก็คือเป็นสี two-tone V-Spoke ห้าก้านแบบนี้นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยขอบ สิบแปด นิ้วนะครับดอกยางเต็มแก้มยางหนานะครับสภาพซุ้มล้อไม่มีรอยแตกหักสามารถใช้งานได้ยาวๆครับคันนี้นะครับเป็นสี Dark Blue Metallic นะครับแล้วก็หลังคา มี sunroof Option มีราวหลังคา มือจับประตูมีระบบ Key Smart Entry นะฮะติดฟิล์มพร้อมใช้งานรอบคัน กระจกมองข้างนะครับมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ Sequential Light นะครับเป็นแบบ Running Light ก็คือวิ่งออกจากด้านในสู่ด้านนอกนะครับแล้วก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าด้วย ด้านข้างมีการตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นโครเมียมนะครับเป็นกาบประตูแบบนี้เลยนะคันนี้ก็ทำให้ดูสวยงามดูหรูหราน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น ไม่มีในส่วนของริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็รอยดุ้งรอยบุ๋มไม่มีนะครับใครที่ต้องการใช้งานแบบรถบ้านแท้ สภาพสวยนะครับคันนี้ผมแนะนำเลย ด้านท้ายนะครับมีไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบรมดำนะครับทำให้ดูสปอร์ตดูน่าใช้งานนะและที่สำคัญนะครับเจ้าของคนเดิมนะครับเขามีการทำ glass coating มาด้วยก็คือทำเคลือบสีเซรามิกนะครับทำให้ดูสีเนี่ยสวยฉ่ำตลอดเวลาเลยนะครับมีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะเป็นระบบ all wheel drive นะครับแล้วก็คันนี้นะครับ iVTEC นะนอกจากนั้นนะครับมีสปอยเลอร์หลัง มี shark fin นะครับรวมถึงมีระบบ kick sensor ด้วย เวลาใช้งานนะครับก็ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานด้วย เวลาที่เราถือของมาเยอะนะก็สามารถที่จะเก็บสัมภาระด้วยท่าแบบนี้ได้นะเปิดประตูง่ายมาก นอกจากนั้นนะครับอุปกรณ์ครบม่านบังของนิรภัยมีนะครับเบาะที่นั่งแถว สอง สามารถปรับแล้วก็พับเก็บสัมภาระได้ด้วยนะรถสไตล์ครอบครัวที่ตอบโจทย์ในการใช้งานในบ้านเรามากๆฟังก์ชันเยอะมากๆเลยนะครับสนใจรถคันนี้นะครับอย่ารอช้าครับจองให้ทันเท่านั้นพอครับตอนนี้นะครับผมอยู่ภายในตัวรถของ Honda CRV คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าสภาพภายในสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะถ้าไม่บอกว่าเป็นรถมือสองใครเขาจะเชื่อโอ้โหสวยจริงๆครับแล้วก็การตกแต่งต่างๆนะครับใช้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน แล้วก็วัสดุส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีในส่วนของ trimming ที่เป็นสีดำเงาหรือว่า Piano Black นะฮะรวมถึงลายไม้ต่างๆทำให้รถในคันนี้นะครับดูสปอร์ตดูหรูนะครับน่าใช้งานมาก หน้าจอตรงกลางก็เป็นหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะที่สำคัญครับแอร์ปรับอากาศก็มีในส่วนของแอร์ปรับอากาศตอนหน้านะครับเป็นระบบ auto แล้วก็ dual zone นะครับรวมถึงมีแอร์แถว สอง ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่นั่งโดยสารตอนหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะห้องโดยสารมีความกว้างมีความใหญ่นะครับแล้วก็นั่งสบายสไตล์ครอบครัวเลยครับแล้วก็หลังคาเนี่ยเป็น panoramic sunroof รวมถึงมีกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับคันนี้นะครับประวัติสวยๆเลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นมี book service นะครับเข้า service ศูนย์ทุกระยะนอกจากนั้นนะครับเจ้าของลำดับเดียวในเล่มทะเบียนด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับหุ้มหนังเดินด้ายตะเข็บสีดำนะครับมีในส่วนของ multifunction แล้วก็ cruise control นะมาตรวัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้นะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะเจ้าของเดิมดูแลรักษาสภาพรถดีมากๆมี wireless charger ด้วยนะครับหากใครนะครับต้องการใช้งานรถคันนี้นะครับต้องการเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับมาดูได้ที่ ONE ทู ออโต้ ของเราเปิดทุกวันทำการครับเอาละครับและนี่ก็คือรถสไตล์ครอบครัวนะครับพาชมทั้งภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะสภาพนี้ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าน่าใช้งานมากๆเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้คือประหยัดกว่ารถใหม่ได้ถึง เจ็ดแสน บาทเลยนะขอเสนอขายนะครับเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและใครต้องการจัดไฟแนนซ์กับรถคันนี้นะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของรถ CRV คันนี้ได้แล้วครับหากสนใจรถคันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเบอร์โทรนี้โดยด่วนเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะครับแล้วบอกว่าดูมาจากคลิปนี้นะครับเราลองได้ของแถมพิเศษแน่นอนนะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม นะฮะตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยข้อมูลครบถ้วนสามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของ ONE ทู ออโต้ ทุกคันรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอนที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือมี warranty ให้ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยอยู่ที่ไหนก็เป็นลูกค้าของ ONE ทู ออโต้ ได้เพราะ ONE ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับสวัสดีครับ
One two Auto จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค